หน่วยงานแรกก็คือ หน่วยงานของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 5ที่มีรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5นะครับ นะมีการรับเงินจากบอสตาล จำนวนเงิน2 ล้านบาทนะครับซึ่งเป็นเงินที่ได้จากการทำเว็บพนันออนไลน์แล้วก็ถูกคดีสมคบ การฟอกเงินเรื่องที่2เป็นอดีตผู้กำกับสอบสวน นะครับ ตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี นะใช้คำสั่งของ กระทรวงดี นะครับสมัยท่านประเสริฐจันทรวงทอง ทำเอกสารอันเป็นเท็จ ในการยึดอายัดนะครับ บัญชีของเว็บพนันออนไลน์แล้วก็เรียกสอบทรัพย์ นะครับ 50% ของ เงินในบัญชี ส่วน เรื่องที่3ก็คือ มีสารวัตรสอบสวน ของกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์กองกำกับการ1นะครับก็ทำลักษณะแบบเดียวกันกับ อดีตตำรวจที่ใช้คำสั่งกระทรวงดีทำการยึดอายัดทรัพย์ นะครับอายัดบัญชีของ ผู้ต้องหาคดีเว็บพนันออนไลน์นะครับมากกว่า300คดีนะครับแล้วก็เรียกสอบทรัพย์บัญชีละ 100,000 บาทในการปล่อยอายัดบัญชีทั้งหมดนะครับวันนี้